เฮ้ยเจดวีว่ะเจดวี
อ้าวไอ้ตองเหรอ
<laughs> เจอบ่
มามาไอ้ตองเว้ยตาต้า
เฮ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยเฮ้ย
เล็กเล็กเล็กไปไม่เป็นไร เหี้ยพี่
แม่งแก๊กอีกแล้ว
เล่นได้พี่
ตายตายตายกบตายพี่กบตายกบตายพี่กบตายเข้าดึงดึงพี่ดึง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 เออสวย
พอกันเดือดมากฝั่งนู้นเอ้ยเหี้ยทำไม
เขาจ่ายหมดแล้วพี่เขาจ่ายหมดแล้ว เกมนี้คือหยาดตัวเดียวเลย late game คือหยาดตัวเดียว
มาป้อมกูเลยสัตว์กูว่ากูโดนใครฆ่าก็ได้กูโดนไอ้ต่องฆ่าเนี่ยไม่ดีเลย
เจ็ดวีเฮ้ย
เฮียเจอเจอเจอสหายสุราว่ะ
เอาแล้วพี่ต่อเล่นดีๆนะเล่นดีๆพี่
จริง
เล่นดีๆพี่เล่นดีๆเล่นดีๆ เล่นดีๆพี่เล่นดี
ๆตาจังไม่เล่น
ไม่ โอ้เสียดายมั้ง เฮ้ยป่าเล่นดีๆนะ ป่าเล่นดีๆน้องชาย
จบบนนะจบบน
เออเล่นดีๆนะ <laughs> เล่นดีๆนะเล่นดีๆนะเฮ้ยขอบคุณครับ
เกมนี้ได้คลิปแล้วไปเอาเลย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 
โอ้โหเอาแล้ว
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เล่นดีๆเล่นดีๆใจเย็น
ไอบีไม่คอเกมด้วย
ๆเวนแล้วสลบเลยคราวนี้ พี่เล่นอะไรอ่ะพี่ต่อเล่นอะไร
พี่โลมพี่โลม
เออ
อยู่ถึง limit แล้วเสียดาย
โหแล้วเล่นกบด้วยนะประเด็นโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้
เปิดไมค์ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อไหมตั้งแต่ผม stream มาผมไม่เคยกดเจอพี่วีว่ะ อันนี้บังเอิญมากเลยนะ
จบบน
จริง
บีอยู่ในดิสเปล่าวะ
เฮ้ยไม่เคยชนเกเลยนะเฮ้ยทำไมมันชนเกวันนี้วะ ไม่เคยเลยนะไม่เคยชนเกเลย
บนเยอะบนเยอะ
คนยังไม่รู้เลยเนี่ยคนบอกซาต้าชื่อเหมือนพี่ต๋องเลย
เอาจริงเหรอ
จริงเลยพี่แอดวีอ่ะ
เวนละเอาล่าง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 
ไปดิสป่ะเบิร์ดกลับดูหน่อย
อะไรนะ
เวนแล้ว เวนแล้วแล้วผมโอ้โห ผมเล่นแบบ
ได้หนึ่ง
กลาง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 เอาเอามังกรเลยมังกรเลยมังกรได้ปะ เดี๋ยวผมตีกลางละ
แล้วดูแล้วดูแล้วเล่นหน่อยเล่นหน่อยดูแล้ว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 มีคนบ้าฮัลโหล
ไม่รู้พี่
เฮ้ย
สวย
สวยสวยสวย
โอ้ยเฮ้ยอุตส่าห์จะไม่เอาแก๊กโดนดูดไปเฉยทำไมทำไมตั้งลำใหม่แม่งติงต้องจัดเลยสไลด์ไปหลังมันไม่ทัน
เดี๋ยวเดินได้เฮ้ยต่อต่อพี่ใช้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ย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 
เยี่ย ง่วงง่วง
อะไรครับเนี่ย
ง่วงตานี้เจอเพจเจอตานี้ตื่นเลย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
นะ ใช่ไหม น่าถามไอ้บีมาก่อนว่าเปิดไมค์ได้เปล่าจะได้ยังไม่ต้องให้เข้ามาถ้าเปิดไมค์ไม่ได้
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยใจเย็นเย็น
บีเกียร์คลิปบนแล้วเหรอ
กลางผมกลางผมเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
ผมไม่ เจอคนดัง
เคลียร์กลางเคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อย เคลียร์กลางเคลียร์กลาง
อยากอยากไปบนนี้
เยอะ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 ถอยมาสอง
พี่พี่ดึงมาสักตัวพี่ดึงดึงมาอุ้ย
เอ็ด อะไร
มานะ
โอ้พี่ ดึงให้โดนหน่อยด
รอพี่นะ
ีโอ้โหอะไรเนี่ย
วันนี้ยังหายเขาหายตัวมาสองไอ้กล้วย
ดึงให้โดนหน่อยดิ
พี่ได้ตัวไหน พี่ได้ตัวไหนพี่ได้ตัวอะไร
พี่ ด้านล่างพี่
เฮ้ยพี่เราต้องเอาล้างให้แตกนะล้างล้างล้างเอาเอาเน้นเน้นเอาเอาล้างให้แตกเอาล้างให้แตก
เขาเขาเขาอยู่ เอ้ยกูเอาไปเลย
ไปไปไม่ไม่
เฮ้ยทำเลนทำเลนก่อน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเอาล้างให้แตกไง โอเคสวย
เขาจะอะไรครับ ดีกาลีกาลี
ดึงพี่ดึง โอเคโอเค
สองจะทิ้งเลนไปดูเลนไปดูเลนไปดูเลน
พี่พี่พี่เดินเดินไปก่อนเดินไปก่อนผมไม่ผมไม่รู้ว่า
ตั้ง
อันนี้อยู่ตรงไหน
บนแตกบนแตกนี้บนแตกแล้ว
ต้องแลกละแลกแลกแลกพี่แลกไปไม่เป็นไร
เกมหน้าใครเล่นขอคนเปิดไมค์
แลกไปแลกไป
ขอคนเปิดไมค์ได้นะ
กลางเยอะนะพี่
แลกแลกแลกไปไม่เป็นไร เหี้ยพี่โอ้
ผมเคลียร์ล่าง
แม่เอ้ย แม่งแก๊กอีกแล้วหนึ่งสกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วล้างแล้วดูแล้วดูหมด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 
ไม่ไม่ผมเคลียร์ล่างอยู่
ไม่ได้เลยเหรอวะ
เฮียตายไม่ได้ผม โอ้เกือบตาย
รอดรอดรอด ตายหมดแล้วนะเขาจะหมดเขาหมดแล้ว
เฮียดีนะผมรอด
ดูจังสวยเลยกู
ใช่ เจเอสวี
ไอ้ไอ้บีไม่อยู่ดีจ้ะ
พี่พี่กลางกลาง
กลางกลางกลางพี่กลาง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 
ผมผมไปล่าง
คิดว่าอ่า
ล่างล่างล่างคนหนึ่งล่างคนหนึ่ง
บีไม่อยู่อ่ะบี
ไม่ชอบเลย
เห็นอะไรละ เออ
เล่นแล้วไม่เข้าไม่ไม่ดีเลย
เจอวีเฉยเลย <laughs> เจอหมอ <laughs> มันบังเอิญนะพ่อ
ดีไหม
มันบังเอิญนะ
เข้ามาเข้ามา
โอ้เวละโอ้เกือบตายผมอะ
เข้ามาแล้ว
เฮีย
กลับเลยกลับเลย
ผมยังไม่อยากตายนะเว้ย
กลับ
เคเลนกันพี่
โอ้ผมโดนกบรวบว่ะพี่
เคเคเคเลนกันนะ
โดนกดรวบ เคลียร์เลี่ยงก่อนเคลียร์เลี่ยงก่อนเคลียร์กลางก่อน
ไอ้บีไอ้บีได้
วนได้ปะวนได้ปะโอ้สวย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  สวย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 
จะเล่นง่ายๆไงคอยช่วยเฮ้ยดึงแล้วโอ้โหไม่โดน
เฮ้ยระวังบนนะระวังนะเยอะเยอะบนเยอะบนเยอะ มันเขาจะเอา dark เปล่าเขาจะเอา
พี่ล้างสิบหก
dark หรือเปล่า ระวังนะระวังพี่พี่พี่ดึงดึงสักตัวพี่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 ดึงสักตัวดึงสักตัวซิวก็ได้
อยู่พี่บอลอยู่ เดี๋ยวรอรอ
ผมไม่มีฟ้าเลย
ซิวซิวพี่ซิวซิวซิว
ดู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 มาแล้วเล่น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 ดูดูดู
สวยสวยพี่สวย
รวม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 
เอาแล้วซิวไปไหนอะ เอาซิวไปอยู่ เอาเอาเอา
อยู่นี่อยู่นี่
dark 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 พี่ dark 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 เลย
โอเคโอเค
โอเคสวยครับ
รอรอพี่เปล่า
กลางพี่กลาง
ได้ได้
โหกาลี
เขาหมดแล้วนะการเขาหมดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่อืม
รอเอาบูก็ได้เอาบูก็ได้
โอเคโอเค เขาฟาบูอยู่ใช่ไหมพี่พี่ดึงมาเออสวย ตีตีบูตีบูตีบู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 
บูนหมดบูนหมด ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ออกไม่ได้เว้ยเฮียฟิกเกอร์โดนโดนโดน
พี่พี่ระวังนะ
เล่นได้พี่
ตายตายตายกบตายพี่กบตายกบตายพี่กบตาย
กิโลครับ
ของมินสวย
ระวังระวังยาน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 เข้ายาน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 เข้าดึงดึงพี่ดึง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 
ไอ้สวยดีดี อยากได้อยาก
ดึงดึงดึงเออสวย
ตามล่างกันพี่
เฮ้ยบอกแอดวีได้แล้วเออ
ล่าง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 พี่ล่างล่างล่างคนล่างคน
เนี่ยให้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้เรามาเจอแอดวีนะครับผมแอดวีพ่อพี่จ๋อง อ๋อไอบีบอกแบตเครื่องหมดโอเคน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าไปแล้วพิมพ์ทักทายก็ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ไม่เห็นแต่เช้าแล้วไงเห็นตั้งแต่ตอนแรกเขามาเล่นกับพี่แล้วบีบอกแบตหมดไม่ชาร์จเหรอ
ก่อนพี่
เอากลางได้ปะผมไม่ได้ปะ
พี่ตองพี่ มังกรมังกรมังกร
มังกรมังกรเลยมังกรเอามังกรพี่มังกรเลย
เอามังกรครับมังกร ไม่ถึงนะ พี่ล้างสามสิบหกวินะครับล้างสามสิบหกวิ เอา
เนี่ยแอดยิ้มแอดยิ้ม
ถอย
เฮ้ยระวังระวัง
ใหญ่เลย
ถอยถอย
เห็นไหม
ใจเย็นนะพี่พี่พี่ซิลซิลซิลเข้านะเฮ้ยสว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 ยผมเคลียร์กลางแป๊บ
ดูแล้ว ตายตาย
ไม่ไม่ผมผม
เคลียร์กลางแป๊บพี่ผมเคลียร์กลางแป๊บ
ถอยถอยถอยพี่
กลับนะแค่กาลีกูเป็นลูกเลยเนี่ย
โอ้ยซิลโอ้โห
อยู่ไม่ไหวนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราเจอแอดวีนะครับผม เป็นเอาเป็น
แอดวียิ้มใหญ่เลย
เอฟ ซี
เอาเอาดีได้ปะ
จะตื่นเต้นเล่นไม่ออกเลยกูไอ้สัตว์เอ้ย
มือไม้สั่นมาแล้ว
เอาเอาซิลได้ไหมซิลได้ไหมน้องชาย
เอาได้เอาได้
ได้ปะ
แอดวีได้ตัวอะไรวะคนดู
อ๋อปกรณ์เลยของ เชี่ยปลาไม่โดน ไอ้นี่มั่ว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 
นี่ไง
เล่นเซล
พี่อยาก
ซิลไง
อยากไปปิด
เฮ้ย พี่จะไม่ฆ่าแอดวีนะพี่สัญญาเลย ไอ้ต๋องมึง
โอ้
เอากลางเอากลาง เอากลางได้เอากลางได้พี่โซนให้เร็วๆเข้าไปเลย กบอยู่นี่ครับกบอยู่นี่รวบแล้วล้างแล้ว
คือเรารู้ทั้งรู้ว่าตายอยู่แล้วอะเออคือคืออะไร
บนบน
ในกลางในกลาง
เฮ้ย เด็กเต้นเว้ยเว้ยคนดู
นงนวงเหรอมันนงนวงใช่ไหม
แอดวีเยอะ
คืออย่างวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แบตหมดแบตหมด sorry sorry
มันนงนวงเหรอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนดูฝากกดติดตามด้วย
sorry พี่ sorry sorry ดีเลย
เหมือนกำลังพูดคุยเมื่อวานเลยเจอซะงั้น
นะกำลังบอกว่าเอ้ยสองครับพี่หน่อยว่าอยากเล่นกับแอดวีบ้างจังเลยแอดวีมาเล่นกับกูเลย
อืม เนี่ยพี่เล่นฝั่งตรงข้ามเฉย
พี่ทำไมไม่เล่นน่ะน้องโอ้โหเล่นบนปล่อยเลยฮัลโหล
เฮ้ยกลางกลางกลาง
โอ้ยแล้ว carry ยังไงให้แก๊กเคลียร์เลน
ของเราถูกโจมตี
เรียกจะรู้
อะไรครับเนี่ยพี่พี่พี่
หนักเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นพีบีเอง
พี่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 
ไปล่างเยอะ
เฮ้ยซิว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 ล่างล่างล่างเยอะล่างเยอะ โอ้เยอะจัดเลยว่ะเขาเน้นล่างว่ะ
เขาแพ้เขาแพ้ผมจัดเลย
เออเขา เออใช่เขาเน้นล่างอ่ะ
แต่ทำไม carry เขาไม่เล่นกับเรางงว่ะ
เขาแกนนั้นจัดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต่อสตรีมพี่แม่งค้างอย่างเงี้ย
ใช่ปะ เออมันนงนวงปะเขาบอกว่า
ใครเล่น carry อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยเจอ carry โยนเนี่ยกูไม่ไหว
โอ้โหเสียดายว่ะ
ยาวิ่งแหลมเลยเสียเลือด
พี่พี่พี่จะปล่อยกลางนะ ไม่ได้ว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อพอดีค้างทุกรอบที่เปิดมา ไม่เปิดไม่ได้หรอก
ฝันดีครับไปนอนแล้วนะครับฝันดี มันนงนวงเหรอ ใช่ปะนงนวงใช่ปะ
เออมันนวง
เอาเหรอ
มันนวง
อืม
เขาเล่นคนดูใช่ไหมพี่พี่แอดมินเขาอะ
ฝันดีครับตัวอี้ พี่ปล่อยกลางนะพี่ปล่อยกลางเอ้ยไป เคลียร์เคลียร์บนคนหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ผมไปเอง
เขาเพิ่งได้บูนะ
เราบวกตรงเล่นเล่นยากนะพี่มีหยานไม่มีทนหยุดหยาน
เออจริง
ต้องรอแครี่เกิด
ใช่ใช่
แครี่แครี่เล่นกับพี่หน่อยเด็กครับนี่
เฮ้ยโดโดน
รบกวนเล่น
carry อยู่ ตัว carry แต่จะเอาซิลใช่ปะ
พี่เรา เอา
สวยสวยได้แครี่ เขาจ่ายหมดแล้วนะพี่เขาจ่ายหมดแล้ว
ไหนจะ
เกมเนี้ยคือหยานตัวเดียวเลย late game คือหยานตัวเดียว
ตาป้อมกูเลยสัตว์ หมดตูดเลยกูกูว่ากูโดนใครฆ่าก็ได้กูโดนไอ้ต่องฆ่าเนี่ยไม่ดีเลยกูควรจะออกแข่งมาแล้ว
เดียวเลย
โอ้ยอย่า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 ให้ผมตาย โอ้ย
ผมไม่รู้ไงไม่รู้ว่าจะเจอไง
ได้ปะได้ปะได้ปะกบกบกบจะตาย
เราจะได้ได้คลิปสวยๆกันบี
เฮียแอดวียิ้มเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจะตายเออสวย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 
คือปัญหาปัญหาคือปัญหา
จบได้จบเลยจบได้จบเลย
ปัญหาคือตัวอย่างเกิดเออได้เนี่ยจบได้เนี่ย
จบได้จบเลย จบได้จบเลย
ได้จบไม่ได้
จบเลยจบเลยจบได้จบเลย
จบแล้ว จบแบบจบแล้วถือว่าจบง่ายเกิน
จบ จบจบจบ
จบจบ
จบเลยจบเลย
ไอ้
บ้านเดียวดีบ้านจบดีบ้าน
จบ
จบไป
จบจบ
พี่
ตีบ้านได้ปะ
อยู่
ได้คลิป ดูแอดวีอยู่คุณ
เอ๊ะ จบก็จบง่ายเกิน
ดูแอดวีจริง
โดนฆ่าด้วยกูไอสัตว์ ได้คลิปพี่อะไรตบโดนตบ อ่า
พี่ต่อพี่จะได้คลิปยังไงวะแม่ง TikTok พี่มันค้างอ่ะ
ก็ไปเอาที่สองไง
แอดวียิ้มเลยอ่ะไอ้ตลกใช่ไหม
ไปเอาที่แอดวีก็ได้ขอแอดวี
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยผมก็จัดจัดการพี่พี่วีได้สองตัวแล้ว
ลูกเล่นลูกเล่นพอซะแล้ว
ไอ้เหี้ยก็ตึง
โอ้ตึงเกิน ฮัลโหล
คอมเมนต์บอกแพ้ลูกรักแพ้ลูกรักไม่ได้นะ แล้วต่องดันตึงด้วยนะฝั่งนั้นคอมเมนต์
เข้าไปทางไอวีครับเข้าไปทางไอวีก่อนนะครับตามมารยาทที่ดีนะครับเราจบเกมเราต้องไปทักเขานะครับ
ลูกรักบินอัดพ่อเอาเลยอย่างเอา
ต้องแบบ ไอ้เหี้ยสองบิน double kill โคตรสวยเลยลงคลิปมันเนี่ย แอดวีชื่ออะไรวะทิกเก้นวีป่ะช่องเขา
ไม่ไม่อ๋อห้องอาชิเก้นวีแต่ว่า
ไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาไม่ได้เล่นตอนหลัง
ไอดีเขาสหายสุรามีหลายไอดีไง
ไม่ใช่ชื่อช่องกูจะเข้าไปคอมเมนต์
ก็ชิคเก้นวนเป็นวักวีไง
บอกเขาบอกกดทีมเดิมเลยเขาบอก
ฮะ
อะไร
อะไรนะ
เลิกเลิกได้คลิปแล้วพอไม่เล่นแล้ว ใครจะเล่นก็เล่นกูไม่เล่น
บอกว่าลูกตบพ่อแล้วแค้นต้องชำระ
ครับแกงเองครับ